รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลิ่นหอมๆของกาแฟในยามเช้านั้นนะคะ เป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ทราบกันหรือเปล่าคะว่ากาแฟนั้นมีหลากหลายที่มาหลากหลายสายพันธุ์ แต่ช่วงหลังนี้นะคะ มีเทรนด์ใหม่อีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับในวงการกาแฟ นั่นก็คือกาแฟชะมดค่ะ และทราบกันไหมคะคุณผู้ชมว่ากาแฟชะมดเนี่ยที่เมืองไทยของเราก็มีการผลิตกันนะคะ ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ กาแฟชะมดจะมีความพิเศษยังไงมีรสชาติที่กลมกล่อมแค่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ และที่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม หลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นแหล่งผลิตกาแฟชะมดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ากาแฟชะมดนั้นเขามีความพิเศษยังไง และเพราะอะไรคนทั่วโลกถึงอยากจะลิ้มลองกาแฟแบบนี้กันค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกู๊ดครับเชิญนั่งครับคุณกู๊ดครับ
สวัสดีค่ะพี่ชินวัฒน์ ค่ะ กาแฟนี้มันมีความเป็นมายังไงคะ
เรื่องราวเนี่ยมันเกิดมา325ปีฮะเนื่องจากอินโดนีเซียเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของประเทศฮอลแลนด์หรือชาวดัตช์นะฮะแล้วถูกชาวดัตช์ถูกต่อว่าชาวอินโดก็เลยไปเก็บขี้ชะมดเนี่ยฮะ
อืม อืมค่ะ
มาล้างแล้วก็มาคั่วให้ชาวฮอลแลนด์ดื่มกินปรากฏว่าพอดื่มเพื่อจะแกล้งเขาอะครับ
อร่อยซะงั้น มันมีอะไรที่โดดเด่นถึงขนาดที่บางทีเท่าที่กูได้ยินมาเนี่ย
ครับ
ถ้วยหนึ่ง500ก็มี1,000ก็มีทำไมมันถึงแพงอย่างนั้นคะ
<coughs> มัน มีงานวิจัยฮะปรากฏว่าเอนไซม์ของชะมดเนี่ยไปตีโมเลกุลของคาเฟอีนให้มันเล็กลง
ค่ะ
การดูดซึมมันก็จะไปละลายไขมันฮะ
อืม อืม
ที่ผนังหลอดเลือดแล้วทำให้หลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่น ชะมดจริงๆเนี่ยบนโลกมี 3-4 สายพันธุ์ แต่ในเอเชียเนี่ยมี
ค่ะ
11 แบ่งเป็นกินพืช 3 กินเนื้อ 8 กินพืชเนี่ยมาทำกาแฟขี้ชะมด
อืม ก็คือชะมดที่เราเลี้ยงอยู่
อ่า ครับเป็นสปีชีส์ของหมีขอฮะพาราเดอเซอรัส
อ๋อ ชะมดที่เราเลี้ยงทั้งหมดตรงนี้เป็นน้องชะมดที่กินพืชเท่านั้น
ครับ ครับ
เราก็เลยเอาตัวของเชอรี่เม็ดกาแฟให้เขาทานใช่ไหมคะ
กาแฟเชอร์รี่ใช่ครับหลังจากที่เขาทานเสร็จเนี่ยเขาจะถ่ายมาเป็นแท่งเปียกๆเราก็นำมาตากแดดเราก็ไปบ่มไว้9 เดือนฮะ
อืมค่ะ
พอเราจะ มาใช้ปุ๊บเราก็ต้องนำมาล้างแล้วก็มาสีเปลือกออกแล้วก็นำมาคัดเม็ดแบบพวกเม็ด defect อะเชื้อราอัลฟาท็อกซินทิ้งหมดแล้วก็จะแยกเป็นกาแฟสารเกรด
อ๋อ
A แล้วก็คัดเป็นเม็ดเดี่ยวเม็ดเดี่ยวก็คือพีเบอรี่อ่ะกระเทียมโทนอะไรพวกเนี้ย
แล้วอย่างนี้ถ้าเราให้น้องเขากินแต่เม็ดเชอร์รี่กาแฟเขาจะไม่เบื่อเหรอคะพี่ชินวัตร
ไม่ฮะกาแฟจริงๆเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยสุกแค่3
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เดือนก็คือเดือน10 11 12เท่านั้นนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วปกติเนี่ยชะมดที่มัน อยู่ทางแหล่งภาคใต้อ่ะ
ค่ะ
มันจะกินแต่เนี่ยลูกปาล์มสุกลูกมะเดื่อกล้วยอะไรพวกเนี้ยอาหารแบบ
คือเราก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องทานแค่กาแฟอย่างเดียวจะต้องทานแค่เชอร์รี่
อ่า <laughs> ครับ
กาแฟเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ เขาจะกินอาหารตามแหล่งที่เขาอยู่ฮะแหล่งชี้บ่งทางภูมิศาสตร์หน้าปกติที่ไม่มีกาแฟเราจะให้กล้วยเนี่ยให้เขากินแบบ
อื มก็หลากหลาย
หลากหลายแล้วให้กินเยอะเหมือนเด็กอ้วนฮะให้กระเพาะเขาขยายพอถึงหน้ากาแฟเนี่ยเด็กอ้วนๆเนี่ยเขาจะกินได้เยอะ
อ๋อ กินเยอะ
ปกติเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้อยู่แบบสันโดษพอถึงหน้าผสมพันธุ์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีอาณาเขตของเขา
อืม ค่ะแต่ทีเนี้ยยังสงสัยอยู่เลยค่ะว่าจากอึชะมดที่มีเมล็ดกาแฟติดอยู่เนี่ยทำยังไงถึงจะเป็นกาแฟชะมดที่เราสามารถนำมาดื่มได้อะค่ะ
อ๋อ ครับขั้นตอนการผลิตใช่ไหมฮะโอ่เคฮะเดี๋ยวงั้นเรามาดูกันเลยฮะ
ใช ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะพี่ชินวัตรที่บอกว่าเป็นอึชะมดที่ออกมาแล้วมีเมล็ดกาแฟติดแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยทีแรกที่ถ่ายมาเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเขาจะเปียกๆอย่างเงี้ยฮะ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
เปียกๆเราก็นำไปตากแดดก้าวแดดอะไรเงี้ยให้แห้งพอเขย่าแล้วดังกิ้งกิ้งกิ้งเงี้ย
ค่ะ ถ้ามีเสียงแบบ
แสดงว่าใช้ได้พอหลังจากนั้นเสร็จเราก็ต้องมาเก็บบ่มอีก9เดือนฮะคุณกูด
อ๋อ อืมโห9 เดือนเลยเหรอคะ
<laughs> หลังจากที่เราจะใช้เนี่ยก็นำมาแช่น้ำแล้วก็มาล้างมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ฮะคุณกูด เอาเปลือกออกฮะมาสีใส่ลงไปในนี้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ตำฮะ
ดีไหมหรือไง
มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนี้เราก็มาฝัดเอาพีออกฮะมาเลือกเป็นกาแฟสารเกรด A เป็นเม็ดเดี่ยวซึ่งเขาเรียก
เกรด A เกรด B แยกกันยังไงคะ
ก็ดูไซส์ฮะไซส์ AA ก็คือไม่มีเม็ดแตกไม่มีเม็ดหักเชื้อราเม็ดมอด
อ๋อ และอันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคือกาแฟสารหรือว่า green bean ค่ะถ้าจะทานก็ต้องไปคั่วก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับนำมาคั่วครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคั่วกาแฟกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วอุณหภูมิในการคั่วหรือว่าวิธีการคั่วนี่มี
250 องศาฮะ
อ๋อ
ครับ ครับนั่ง
250 องศาใช่ไหมคะนานไหมคะ
ครับความร้อน
หรือแล้วแต่ปริมาณ
ก็ ถ้าคั่วขนาดนี้แล้วแต่ปริมาณถ้าคั่วขนาดนี้ก็
อืม
ประมาณสัก20นาทีอะฮะ
อืมค่ะ อืมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วอะค่ะ
ครับโอเคครับกาแฟเริ่มได้แล้วฮะเริ่มสุกแล้วฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาฮะปิดแก๊สดับเครื่องเลยฮะ นี่ฮะก็นำมา
ได้ที่ไม่ได้ที่นี่วัดกันที่กลิ่นปะคะ
ครับ
แล้วก็ที่เสียงด้วยปะคะ
ครับครับครับที่เสียงกับกลิ่นมันจะดังแป๊ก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 อย่างเงี้ยฮะ คั่วเสร็จปุ๊บเราก็บดเสร็จก็ใส่กาแฟลงใน
อ๋อ ใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่กาแฟลงไปใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ฮะใส่ลง
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้เป็นเครื่อง ทำกาแฟเอสเปรสโซ่รุ่นไหนคะเนี่ย
เอสเปรสโซ่โบราณครับ
อ๋อรุ่นโบราณใช่ไหมคะ
ครับเราก็ปิดฝาเขาไว้ ครับได้แล้วครับคุณกู๊ดครับลองดูฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับลองดมดูช่วงจุดเนี้ยจะเรียกว่าอโรมาอโรมาคือกลิ่นของมันนะฮะคุณกู๊ดลองสัมผัสดูฮะความเปรี้ยวความฝาดจะไม่มีฮะทำให้คอกาแฟทั้งหลายในโลกนี้ใฝ่ฝันที่จะสัมผัสเขา
หอมมากค่ะ
แต่เมนหลักจริงๆของที่ฟาร์มชะมดเนี่ยก็คือการเพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์ชะมดเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะนำลูกชะมดหรืออะไรเนี่ยไปสู่ เกษตรกรตามสวนกาแฟต่างๆเพื่อที่จะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผลิตกาแฟขี้ชะมดเนี่ยบนโลก ในนามของประเทศไทยฮะ
ค่ะ
เพราะว่ากาแฟสายพันธุ์เนี่ยมันมีเฉพาะในเอเชียเท่านั้นฮะพาราเดอเซอรัส
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกาแฟชะมดนะคะต้องขอบคุณพี่ชินวัตรมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณ
วันนี้มาให้ความรู้แล้วก็ให้เราได้ชิมกาแฟอร่อยๆกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่ากาแฟชะมดนั้นจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยล่ะค่ะสำหรับคอกาแฟนะคะ
ครับ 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 ครับ
ลองมาทานดูค่ะเพราะว่ากาแฟชะมดนี้เดี๋ยวนี้เมืองไทยเราก็มีทำกันแล้วนะคะอยู่ที่ชุมพรนี่เองค่ะ
ครับ